ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປ
ไปแคมป์ของเนาะซึ่งว่าเขาจะไปนี่หมองนี่ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมของวัยรุ่นเลยแหละแล้วก็มีผู้ยงผู้ใหญ่อย่างแน่เหมาะกับการที่แบบไปเบิงอยู่หันส่วนหลายจะมีประเภทของกินมีหลากหลายเลยเป็นของกินมีเสื้อผ้าซึ่งว่าเขาอยากไปย่างเลาะเบิงแล้วก็พาแบบท่านผู้ชมเนาะไปเลาะเบิงนำกันว่ามันมีอีหยังในอีกอย่างเครื่องเฮากะเนาะยามหนาวแล้ว
แม่น มันใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วนะทุกคน
เออ
ตั้งแต่น่ะก่อนหน้านี้มันเขาเจ้าปิดเนาะย้อนว่าโควิดเพิ่นหากะเปิดได้แต่บ่ฮอดอาทิตย์เท่าเนาะแล้วเราก็เลยว่ามันกำลังสดๆร้อนๆอยู่เฮาสิไปเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้นี่น่ะราคาเครื่องที่เขาเจ้าขายเนาะว่า
แม่น เครื่อง แม่น
มันสิอั่นคือเก่าคือแตะกี้บ่เนาะแตะกี้ถูกเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่บ่ฮู้ว่ามันสิแพงขึ้นว่าหรือถูกลงเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ
อ่า
อ่ะฮอดเรียบร้อย
เนาะตอนนี้เราขอเรียบร้อยอย่าลืมพากันพกแอลกอฮอล์มากับแมสก็ดีแต่ว่าตัวนี้เราจะมี
มันบ่มีแสงมันมีอยู่
ใส่เลย
เออโอ้ยเย็น
เอาไปเดินกับเจ้าตกใจ
มันนี่ เมือกแฉะแฉะ
ตอนนี้เขาก็ถือว่าฮอตแล้วเขากำลังเบิ่งเครื่องว่า
คนหลายอยู่เนาะ
แม่น
ตะลุดกุดกุดกุดเลยเนาะคนเต็มเลย
แม่น
มื้อนี้บ่ได้มีจุดประสงค์อีหยังเนาะนอกจากมาเบิ่งเครื่องนุ่งเนาะมื้อนี้
มาซื้อเครื่องนุ่งว่าซั่นซะ
ห้างก็ยังเป็นโซนแบบเก่าอยู่นะทุกคน แล้วก็มีทั้งห้างขายเครื่องพวกโทรศัพท์แล้วก็เครื่องนุ่งไปพร้อมกันก็วัยรุ่นเนาะส่วนหลายเนาะวิเนาะ
แม่น
คนก็
ส่วนหลายจะเป็นวัยรุ่นส่วนหลายเพราะว่าเขาเจ้าช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วอยู่นี่มันเป็นจุดศูนย์รวมเครื่องเสื้อผ้าเลยฉะนั้นคนวัยรุ่นเขาจะมาหลายส่วนใหญ่นี่จะมีแบบเสื้อผ้าแฟชั่นหลายเห็นบ่
แม่น
เออ
นี่เครื่องส่วนหลายจะเป็นแนวหนาวๆแล้วเนาะ <laughs> จะบ่เป็นแนวอ่อนนะ
หน้าร้อน
ถ้าหน้าร้อนมันจะเป็นเครื่องบางเครื่องนะแต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นคือจังซี่นี่ชุดแล่นเด้แล่นลุยวิติ้ง
ใส่แบบ
แค่แล่นน่ะ
แม่นใส่แบบเข้าดาวนะแต่ว่ามันหนัก
เป็นไง
แน่
ชาวดาวเพิ่นเป็นคนมีอนาคตได้คิดไว้แผนล่วงหน้าไว้นะ
เออเราต้องคิดแผนไว้
วางแผนไว้ว่าสองคู่สองชุดเก็บเบิ่ง
อันขอถามแน่อันนี้สุดเท่าไหร่185,000แม่นบ่
ขาแล่นโอเคอยู่
โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านอื่นก่อน
รอเบิ่งก่อน เนาะ ใจเด้อ
ก็คือแบบเป็นพวกโซนนี้เนาะเห็นบ่ตะกี้มันจะเป็นร้านค้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากันแล้วบ่ฮู้ว่า
ตันไว้เนาะ
เออ ก็
มันถ้าสิตั้งใส่ข้างนอกมันย่านมันเกะกะติ
น่าจะประมาณนั้นนี่ accessory ไผมักแบบนี้
โอ้ย เพิ่นมาเลือกถึกห้านแล้วนะวันนี้มีแต่ยีน
เขาใส่เบอร์ S เขาอยากได้ขายาวกว่านี้บ่
สีห้านเพิ่นฟงฟิงกันนะ
ว่า อันนี้เขาใส่
มีแต่เครื่องผู้หญิงบ่
แล้วขอเบิ่งสี
บ่แม่นเนาะผู้ชายก็นุ่งได้นี่แต่ตัวน้อย <laughs> หัดตืด โอ้ยสีนี้บ่คือพี่
สีน้ำตาลเข้ม
เฮ้ย บ่ จะต้องเอาเข้าบ่อยแบบนี้เข้าบ่อยว่าซั่นเรียกก็ยีน
บ่ นี่หว่า
คนเริ่มเบาบางลงแล้วเนาะเพราะว่ามันเริ่มดึก เนี่ย ไม่เวิร์ก เดี๋ยวเขาไปจันเลือกเครื่องไปก่อนนะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งโซนนี้ ก็คือนี่ ออกจากโซนที่เขาเจ้าขายเครื่องมาเนาะจะเป็นถนนเลย ที่ถนนวัดจันทน์เนาะเป็นทาง อันนี้เป็นกำแพงวัดเลยกำแพงวัดจันทน์ทุกคน เราจะมีคนมาขายน้ำขายของกินลิ้นเนาะก็คือ ปิ้งปลาหมึก แล้วก็คืนลูกซอกลูกซีนไปซะนะทุกคน จะมี ของกินลิ้นหลายเติบ ก่อนหน้านี้จะมีหลายกว่านี้ ทางตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเซาแล้ว แต่ว่าเพิ่นเซาขายแล้วเพิ่นจะเอาบังเกอร์มาบังไว้แล้วก็ให้รถจอด เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานี่ มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์แล้วทุกคนก็คือ คนมาหลายมาจุ่มกันหลายก็บ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยว่าสั่งปิดแถวนี้เลย และเดี๋ยวนี้ก็ จะมีแต่คนลาวเนาะเที่ยวกันเองแล้วก็ คนต่างชาตินี่อย่างก็จะบ่ได้ค่อยเข้ามาละ เดี๋ยวเข้าไปใน นี่นะทุกคน มันก็จะเริ่มกลับคืนมาสู่สภาพปกติ แต่ก็ยังบ่ปกติเทื่อเพราะว่ามันยัง บ่มีคนหลายคือแต่กี้นะ
195,000
ไปแล้วนะคิววัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
185,000โอ้โห
เออ185,000ลง
นี่ไปแล้วนะ ก้อนแรกข่อยยังไม่ทันได้ซื้ออย่างเดียวมันได้สองอันเรียบร้อย
Thank you
ใจเด้อมื้อหน้ามาซื้อซวย อีหยัง
สองตัวได้ส่ง
มียีนส์กับ
ไก
สี
กับสี
เลือดหมู
เออเป็นสีน้ำตาล
เออสีน้ำตาล
แล้วต่อไป
อย่างต่อเนาะเพราะว่า หากันมาฮอดในเดียวนี่มันได้สองตัวแล้วเขายังไม่ได้อย่างเลย
ดิ เดี๋ยวจะไปใส่
เด้ นี่วะ <laughs> มันตะเมียน โอ้มาลืมปิดว่ะบ่ตี
อันนี้คือคู่50,000
เกือบเรือๆแล้วเกือบ
แนะนำเด้ออันทุกคนให้มาเลือกซื้อเองเพราะว่าการซื้อออนไลน์มันก็มีอันตัวดีแล้วก็ตัวบ่ดีหั้นนะเพราะว่าตอนช่วงโควิด
เขาบ่ได้ลองบ่เป็นหยัง
เออมันแบบมันบ่พอดีคือเรามาจับแบบนี้เรารู้ว่าแพเป็นจั่งใดมันยืดบ่เออมันก็เลยแบบว่าโอเคหั้นนะแนะนำมาเลือกเอาเองเด้อ
เขาได้สัมผัสเองเด้ ดีกว่าเราแบบว่าเห็นอยู่ในอันออนไลน์งามเนาะโอ้ถ่ายรูปเขาเฮ็ดงามมันก็งามเฮ็ดขี้ร้ายมันก็ขี้ร้ายเฮามาซื้อจังซี่มันก็ดีกว่า
แม่นและสิ่งสำคัญนะเคยแบบซื้อออนไลน์แล้วมันแบบ
บ่ถูกใจแม่นบ่
แล้วเราบ่ถูกใจแบบ
ผิดหวัง
ผิดหวัง
ซื้อ 3 ตัวถูกใจอยู่ตัวหนึ่งไปซื้อแนวนี้ซื้อชุดนอนให้เบิ่งดูใส่ชุดนอน
เดี๋ยวเจออีกแล้วค่ะ
<laughs>
ไหนจัน
อ้าวเจ๊โอ๊ยนึกว่าเป็นผ
ว่าอยู่คุ้นๆผัว
อ้าว
ายเอ้ยข่อยปี
รู้จัก
ซื้อละแม่เขียวซื้อ
เลย เออ
กันอีก
โอ้ยดองก็ไปเนาะ
แม่นบ่โอ้ต้องรุด <laughs> ต้องรุด
ต้องซื้อ
เท่าไหร่
<laughs> ต้อง
บ่แม่น
นี่เจ๊
ซื้อ
ต้องซื้อ
เท่าไหร่
<laughs> อ๋อ
ก็ขาย180,000
เปิดโดนแล้วว่ะเอื้อยอยู่นี่
รุ่นนี้เขา 100,000
เอา160,000
เปิดโดนแล้วว่ะ
บ่หาก็ได้3-4 มื้อ
แม่นบ่ว่าอยู่บ่ฮอดอาทิตย์เท่านั้น
มีแวนบอเขาอยากลอง
ลองเลยบ่ต้องแวนผัวก็อยู่นี่แยงเอา
เออให้ผัว
ค่อยนี่ละแว่นเนาะ
แยงกันเองโลด
ซื้อแบบเวลาเขามาแบบบ้านผัวเนาะ
เพิ่นว่าสิมาซื้อ2ชุดแต่ว่ารู้สึกว่า
มันหนาว
ไกลแล้ววะ
บ่แม่นแล้วแหละยังบ่ฮอดครึ่งทางซ้ำนี่ <laughs> ลองหน้าฮ้านเลยเนาะโคตรโหด
ได้โล
ว่าใส่แล้วเนาะตอนนี้
โอ้ยมาแล้ว
โหใหญ่โพดปี
ใจไหว
จะต้องหาตัวน้อยกว่านี้
บอคอยมักมันมีอันนั้นมันมีหมวก
มีอ่ะ
มันใจ
บ่
ถ้าชนล่าเป็นโอน
แบบใส่
มันใด
ส่วนหลายแม่นโอนเงินสดก็มีแต่น้อย
ยามหนาว สวยบอ
วิบวับวิบวับ
นั่นแหละมันบ่จืดเพราะมันบิดกัน5 มื้อเพราะว่าคันเราโอน
อ่ะ
ใส่เข้าดาวสินะ
เราเจอเจ้า
อ่ะ
สุดเดียวนี่แหละ
150,000ไหม
แล้วเราก็รุดให้150,000 สุดๆ
กระทืน 150,000ว่าจังได๋
เออ โอเค
จำอยู่บ่มาค่ายวะ
เดี๋ยว
จักเฮาแซดหาเอ้ยจัด
ทุกคน คันผู้ใดมาซื้อหั่นราคานี้ติคั
อีก 4-5 มื้อ
นคนอื่นมาซื้อกับราคานี้ว่าบอกเขาเจ้าดู
180,000 180,000
<laughs> จานร้อย
เมื่อกี้อันตัว150,000ถือว่าบ่ได้เว้าเนาะ
เออมันบอกอันนี้ไก่ยอ
ห้านเพิ่นนะจะตั้งอยู่ที่ว่าจังได๋ตอนน่ะห้านขายกันแตกเนาะทุกคนย่างมาแล้วเจอห้านขายกันแตกแล้วเรียบเบิ่งเอื้อยเพิ่นน่ะคนงามๆ
เออหาเรื่องเด้อไปเว้าเศษ4 150,000อยู่หั่น
<laughs> คนงามๆเนาะเต้นตัวนี้เพิ่นขายเครื่องผู้หญิงโดยเฉพาะเป็นเครื่องแฟชั่นแบบนี้ มีลูกปอกลูกปัด
พอตัดออกก็ตัดโลไล่สดนี่ก็
มีลายแบบนี้อย่างนี้อ่ะ เขาบ่ได้เว้าได้อัน150,000นะเดี๋ยว
เออ
หลุดปากอีกแล้ว เจ้าพาเว้าเมื่อกี้นี่
โอเคก็ถือว่าเราได้สมใจแล้วได้ส่งแล้วก็ได้สุดที่ตัวเองอยากได้แต่ว่าขอเสื้ออีกตัวหนึ่งก็ถือว่าพอจบเลย
หายางลอกก่อนตอนนี้ข่อยยังบ่ทันได้หยังเทื่อ
เออเจ้าว่าเจ้าอยากได้ดีเสื้อ
อ๋อมันก็ยาวเติบนะทุกคน ประมาณ2 กิโลเมตรได้เนาะตลาดกลางคืนตัวนี้
ยังเป็นหอบ
แม่นข่อยจนเหือออกเลยเมื่อกี้นี่ตื่นเต้น
กินบ่น้ำปั่น
<laughs> บอก มันเริ่มหนาวแล้วมากินน้ำปงน้ำปั่นนี่อย่างน้ำดื่มก็เหลือเหลือ
กินว่าน้ำดื่มล่ะ
บ่ ที่ออกไปซื้ออยู่เนาะโอ้สุดแล้วโอ้
ยังบ่สุด
อ๋อแค่บ่มีห้านมาต่อซื่อๆเนาะ โอ้ฮอตพุ่น ทางนี้ปิดแล้วบิเข้าทางนั้นน่ะบ่
บ่นี่นะเฮาย่างอ้อมไปสิเลย
นี่เลยอ้อม ปะยานี่เลย
เออ โอเค ย่างลัดแทง
ทางนี้ปกตินี่จะมีห้านต่อกันจังซี่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เขาบ่มาโซนนี้เนาะ
มันมีบางร้านก็มาบางร้านก็บ่มา
เออ น่าจะแม่นเจ้าของอยู่ต่างแขวง
อืม
แม่นบ่
แม่นประมาณนั้น
ยางเรียบทางนี้โอ้สุด สีขาวมาเลย <laughs> ดิจะเบิ่งกันนะ ข่อยบ่นุ่งส่งแล่น บูทรานส์ฟอร์เมอร์ พูดนะ <laughs> โอ้ถ้ามันตอนข่อยยังน้อยนี่ข่อยมาให้เอาแล้ว นะแล้วมันจะมาฮอดโซนที่เป็นโซนสุดท้ายแล้วทุกคน มาฮอดหม้องนี้จะมีทางขวามือนี่ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นสนามเด็กเล่นเนาะสนามเด็กเล่นสาธารณะเลยพาลูกพาหลานมาเนาะเขามาเล่นอยู่นี่ พ่อแม่ไปเลาะซื้อเครื่อง เฝ้าคนหนึ่งยังซี่ก็เหลือเหลือนะทุกคน ตัวนั้นจะเป็นถนนโตติดแคมของเลยทางเทิงนะ มีลูกมีหลานเอามาเนาะ ย่านลูกหลานเบื่อ ก็พามาเล่นอยู่อันสวนสนุกแล้วก็แล้ว สุดแล้วว่ะ นี่นะเจ้เพิ่นเนาะ ย่างไปสุดเรียบร้อยบ่มีหยัง
บ่มีหยัง
ไป
เพราะว่ามันมีบางร้านปิดไปแล้ว เพราะว่าโซนมันบ่คืออยู่พุ่นเนาะคือคนคือแบบเขาเจ้ามักลืมไปฝากรถอยู่พุ่นเดะ
อ๋อ อืม
มันก็เลยว่าหลายแต่อยู่พุ่นอยู่ทางพี่เขาเจ้าก็เลยแบบเออซื้อได้ซื้อได้แล้วเขาก็แบบบ่ได้เลาะคือเราซี้หั้นนะ
แม่น มัน เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างออกจาก โซนตัวนี้เนาะออกไปโซนอาหารบัดนี้
มีมา
แก๊ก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  มันเห่า มันไม่ใช่เสียงมาเห่าแล้ว
แต่ว่า
คือตอนสิมานี่ก็ข่อยว่าสิซื้ออยู่ มาฮอดแล้วมันหลายฮ้านเกินไป เลือกบ่ถูก
ว่าสิซื้อตัวใด
แม่น
ข้อยก็เลือกบ่ถูก
ฮ้านเราจะกินอยู่ไส่
ตอนนี้เราอยู แยกนี่เนาะคือว่าหม้องนี้นี่มันมีต่างอิหยังแหน่คิดว่ามุมนี้โอเคที่สุดแล้วครับ
อ๋อนี่ มีสุดโต๊ะสุดตั้งให้เรานั่งเนาะ
แม่น
เขาก็เลือกแล้วก็กินอยู่นี่เลย โอเค ไป
อันไม้เท่าไหร่เอื้อย
ลูกชิ้นไม้ละ2,000 กีบ
ไม้ละ2,000 กีบแม่นบ่
โดยไข่จ้อไม้ละ3เต้าหู้ไม้ละ3ก้ามปูไม้ละ3
อ๋อ
อ๋อ
ทุกอย่าง
มีแต่ไม้แม่นบ่
โดย
3,000มีแต่ไม้ซื่อๆได้
<laughs>
เออลูกชิ้นหั้นบ่ได้
ฮอทดอกแดงอันละ1,000 กีบ
แซ่บอยู่หว่าขวามี
ซิมเลย
เชี่ย
รับประกันเนาะ
โดยซิมเลย
ชิมเลยแล้วว่ะ <laughs>
ซิมได้เลยเอาอย่างไว้
ชิมว่าถาดได้บ่
เหลือน้อยเดียวนึง
เอาลูกซิมบ่
เออ ของเราเอาเป็นตำกับ
ชิมเลย เบิ่งหน้าคนลดหุ่น สองคนที่แท้มันพากันลดหุ่น แต่ว่ามื้อนี้มาเลาะกินแหละ
กินคลีน แต่ว่า
ลดหุ่นได้สองมื้อมาพากันเลาะกินแนวนี้แหละ
อันห้านอ้ายนั่นบ่ อันนี้มันไม้เท่าไหร่
อันนี้3,000 30
อันนี้30อันนี้35อันนี้ไม้5,000
โดย
ฉะนั้นเอาไม้5,000เอาสองไม้ได้ติไง
แต่หน้าเขาต้องลิสต์ไว้ว่าบ่ต้องถามอันนี้นะเอาถามแต่พวกนั้น
เออ เอาเอ้ยเพิ่นก็ใจดีเนาะนี่เพิ่นปิ้งให้เอาไปส่งเขาตัวนั้นเด้อ
พิกัดสามแยกวัดจันทร์ มาเลาะซื้อเครื่องมาเลาะกินได้ อร่อยดี ตุลีตุนี ปิ้งปลาหมึกสด นั่น มีน้ำจิ้มแน่นอนเนาะแม่นบ่ เออ นี่ เนาะข้างอเมซอนตหน้าอเมซอนเป็น ห้านนี้เป็นตั้งอยู่นี่ โปรโมทให้พ่อมเอ้ยก็ต้องแถมแล้วแหละมันได้ <laughs> เอาไปส่งเฮาย่านเลย ครบแล้ว
โอเคเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารที่เราสั่งจากร้านเอื้อยเพิ่นเนาะก ຄືເຮົາຈະມີຈືລູກຊີ້ນ ແລ້ວກໍຈະມີຕຳ ແລ້ວກໍຈະມີ signature ຂອງເພິ່ນກໍຄືເປັນຂົ້ວໝີ່ ເພິ່ນວ່າແຊບ ຮັບປະກັນລ້ານເປີເຊັນ ຮ້ານນີ້ເຮົາສັ່ງຈາກຮ້ານຂ້າງໆເນາະ
ทางพูนทางฝากทางบางนั่นทุกคน
ສອງໄມ້ ຫັ້ນ ພາກ ทาง ດຽວເຮົາຊິມາກິນ ໃຫ້ເບິ່ງ
อันนี้เป็น
ບົວລະ ພາ
นี่อย่าง ปิ้ง
ປີ້ງປາໝຶກ
ปลาหมึกปิ้งบัวละพา
ເອີ
<laughs>
ແລ້ວເຮົາຊິກິນອັນນີ້ຈະເປັນຄໍໝູເນາະ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຄໍໝູ ຄໍອັນໝຶກລົງ ຢາກເຂົ້າແຮງເນາະ ອັນນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງກິນກັບແຊບົວລະພາເນາະ
มันมีแจ่วเลย
ເອີ ແຈ່ວເຮົາໃສ່ ເຮົາ ຈ້ຳແລ້ວຢູ່ ລຸ່ມ
เห็นปะ เห็นปะมีน้ำจิ้มเขาเจ้าเทใส่นี่แล้ว
ນີ້ ກິນແບບນີ້ຍົວໆເລີຍ
งาม เรียบร้อยตกโปะ <laughs>
ມັນສົ້ມ ເຜັດ ນົວ ເຄັມ ລົດຊາດແຊບ
อยู่นี่เลยเนาะ โอเคเลย ลองตัวนี้มานี่
ແບບນີ້ ส่วนมีเขาของไทยหอมลาบนิดนึง
นี่ คุณนายสายซิม <laughs> ซิมไปเบิร์ด งับเป็นว่าเพิ่นสิลดหุ่นตอนนี้เป็นจะได คำว่าหุ่นมีแต่ลด
แซ่บ ก็มีก็แซ่บพอดี
บ่มีลดมีแต่หุ่นแล้วกัน แซ่บมันบ่
แซ่บ
เอาลองตำเฮ้ย เอาลูกชิ้นก่อน ฮอทดอก ลูกชิ้น แต่แซ่บนะเพิ่นกินเนาะเดี๋ยวนี้กลืนน้ำลายนำ เอือกเอือกพุ่นนะพุ่นนะมันคนพุ่นพุ่นพุ่น
เราต้องแบบ เนี่ย
น่ะ
เยิ้มๆแล้วก็
งาบ นี่
เจ้าค่ะ
มาวันนี้จัดเลยทุกคน ใส่เต็มที่เนาะ
ขอจัก
มื้อนี้อันยกเว้นการลดหุ่นไปอีกมื้อนึง มื้อนึงเริ่ม <laughs> ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มันก็แซ่บตามสไตล์มันเนาะแต่ละอย่างเนาะ ก็คือแบบความมีอย่างซี่มันจะหวานออกอ่อนออกหวาน
หวานหน่อยนึง
แม่น เคยกินตั้งแต่น้อยมาเลย
คือกัน
แม่ค่อยมักเฮ็ดให้กิน
คันผู้ใดเกิดยุค90นะ
แม่น
จะรู้ว่า วันเกิดนี่มันต้องมีขั่วหมี่
แม่น
ห้ามพลาดกับกินลูกชิ้นอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วแบบก็ถือว่าโดดเนาะเราบ่ได้กินแบบเนี้ย
มันเป็นอาหารเตือนความจำนะพวกนี้นะ
อืม
แต่ว่าปิ้งปลาหมึกนี่ข้อยได้มากินตอนข้อยใหญ่ไปเนี่ย ข้อยบ่ได้กินตอนยังน้อยนะข้อยบ่ได้กินเลยอันนี้
คือกัน
คือตำมีไวๆคือมาเริ่มกินตั้งแต่ตอนอยู่เวียงไปบ่ได้กินอยู่บ้าน
ตอนข้อยเริ่มกินมันตอน ประมาณตอนม.ต้น ประมาณนั้น
ตอนข้อยยังน้อยยังบ่เคยกินตำมีไวๆ ใหญ่มาจึงได้กิน สรุปแล้วอาหารอยู่นี่นี่ที่เป็นดึกดำบรรพ์แท้ๆก็คือมีลูกชิ้นแล้วก็ก็มีเนาะอันนี้จะเป็นอาหารสมัยใหม่ก็คือ เป็น อันน่ะ ปลาหมึก
ปิ้งปลาหมึก
แล้วก็
ตำ
ตำนี่ก็แล้วแต่ประยุกต์เนาะบางทีก็คือตำกะโรนีคือกันที่แท้มันก็บ่เคยมีดอก เขาก็มาประยุกต์เฮ็ดมันแซ่บเด้
คือถ้าตะกี้มันมีแต่ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตำกระปุ้นเท่านั้น อิ่มแล้วนะตอนนี้กินมาเรียบร้อยแล้วมึงดูท้องใหญ่
อิ่มตังจังอยู่ครบ
ค่อยนี่อิ่มเลยอิ่มบ่อิ่มแล้วก็เงินหมดอีก
<laughs> แล้วก็ช่วงนี้กับจักโมงละเบิ่งโมงดู ประมาณ
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ9 โมงแล้วนะ
อ่าฮะ
เขาก็สิได้ กลับแล้วได้บัดนี้
แม่นและอีกอย่างก็บางร้านเขาก็เริ่มปิดแล้ว
แม่น
เออไผที่แบบ
ก็คือแบบที่เราเว้าต้นคลิปเนาะว่า
อืม
อันน่ะเครื่องอะเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะช่วงนี้ก็คือ มันก็ บางร้าน บางร้านก็แพงแต่ส่วนหลายก็แพงแพงขึ้น แม่นบ่
แม่นสำหรับตัวจันเองเนาะสำหรับซื้อเครื่องเนาะ จันคิดว่าเครื่องมันราคา หลายเพิ่มขึ้นราคาแพงขึ้นสำหรับตัวจันเองนะเพราะว่าอั่นตอนนั้นหันซื้อเคยซื้อส่งหันถูกสุด85,000แต่ว่าตอนนี้หั้นนะมัน95ตัวละแสนแล้วหลุดต่อเกือบตายกะ
แม่น ตามเรตเงินนั่นแหละ
บ่หลุด เออตามนั้น
แม่นเพราะว่าต้นทุนเขาเจ้าสูงแล้วก็บ่ตีดอกอันนี้เนาะผู้ใดขายก็อยากได้กำไรคือกัน เอาเป็นว่า
แม่น
เราสิได้อำลาพระจากทุกคนแล้วเนาะ
อย่าลืมกันแล้วกันเนาะ เข้ามากดไลค์กด Subscribe กด Subscribe เทื่อหนึ่งเด้ออย่าไปกดสองเทื่อเด้
กดเทื่อเดียวเนาะสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้กดเทื่อ
เออ แล้วก็กดคอมเมนต์แหน่ว่ามักคอนเทนต์อิหยังหรือว่าจั่งใดคอมเมนต์บอกได้ว่าอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์นำกันแบบ เออไปเลาะไปกินอิหยังบ่เออสามารถคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวสิแบบพาไปเลาะไปกินได้
แม่น ช่วงนี้ ที่แท้ช่วงนี้มันเป็นช่วงลดหุ่นแต่ว่า
เออ
ก็มากินเนาะกินคือเก่าหั้นแหละเนาะลดบ่ได้เว้ย กินอยู่หั้น
โอเค เดี๋ยวเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้าเด้อ
ให้เพิ่นเว้านี่โอเคเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
เออ